สวัสดีครับผมวิศรุตหลิมมงคลนะครับจากบริษัท Beaver Home วันนี้เราจะพามาดูบ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับสร้างเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองเรามาดูว่ารายละเอียดด้านในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ ครับผมเรามาดูภายในหน้าบ้านนะครับว่าหน้าบ้านเนี่ยมันมีอะไรรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างตัวบ้านเองเนี่ยจะใช้สีที่เป็นสี clean clean ขาวเทานะครับจะดูเป็น modern contemporary นิดๆนะครับจะเป็นกลิ่นอายแบบผสมผสมกันแล้วก็เป็นหลังคาเพิงหมาแหงนซึ่งหลังคาแบบเนี้ยมันทำให้น้ำเนี่ยรั่วยากมากกว่าด้านบนจะเป็นเมทัลชีทที่ติดฉนวนกันความร้อนแบบ พี ยู โฟม ก็จะทำให้ลดเสียงที่เป็นเสียงฝนตกเนี่ยลงไปได้อีกนิดนึงหน้าบ้านเนี่ยของเราก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยโดยประมาณเนี่ยตรงนี้ประมาณห้าสิบตารางเมตรเจ้าของบ้านก็จะวางโต๊ะหินอ่อนหรือว่าจะใช้ทำปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมกลางแจ้งกินหมูกระทะหรืออะไรเงี้ยตรงนี้เลยครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นศาลพระภูมิอันเก่านะครับซึ่งเราเราตัดตรงนี้ทิ้งไม่ได้จริงๆนี่ก็จะเป็น background ที่เอาไว้ถ่ายรูปได้หรือจะมาจัดสวนเตี้ยๆเป็นสวนกระบองเพชรอะไรประมาณนี้ตรงนี้ได้เลยมีกระถางต้นไม้ตรงนี้ก็ใช้นั่งใช้พักผ่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันว่าในบ้านมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ประตูก็จะเป็นประตูสแกนลายนิ้วมือ ครับตรงนี้ก็จะเป็น คอริดอร์ของบ้านนะครับก็จะเป็น ทางเดินที่แจกเข้าห้องนอนในแต่ละห้องนะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนกลางแล้วก็เป็นห้องนอนทั้งสองข้างด้านหลัง นะครับแล้วด้านหลังของเราเนี่ย ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่มีบาร์เอาไว้นั่งจิบกาแฟตอนเช้าตอนเย็นแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวตามผมเข้ามาดูว่าด้านในของ ห้องนั่งเล่นเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ครับอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ประมาณนี้สวัสดีครับป้านิดสวัสดีครับ
อ้าวเอสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องน้ำ
อ่ะ
นี่ก็คือเจ้าของบ้านของเรานะครับวันนี้ป้านิดกับน้องน้ำเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของบ้านกันว่าอยู่เป็นไงบ้าง ครับขออนุญาตนั่งนะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนอ่านั่งก่อนเลย
อ่ะโอเค ถามนิดนึงครับว่าหลังจากเข้ามาอยู่เนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ย เป็นไงบ้างใช้ชีวิต
ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยก็โล่งละตอนนี้ก็ชอบตอนเช้าก็ตื่นมาก็ไปดูต้นไม้เย็นก็ดูต้นไม้ในบ้านก็สบายสบาย
อ๋อ
โล่งดีชอบ
แล้วเป็นไงแอร์เย็นไหมครับ
ก็ใช้ได้
<laughs> ขนาดเย็นนะเนี่ย ขนาดเย็นยังเอ่อเหงื่อเต็มหน้าเลยไม่รู้ตื่นเต้นหรือว่าอะไร
โอ้อากาศตอนนี้มันร้อนมากไง
โอเคแล้วเอ่อมีอะไรให้เพิ่มเติมไหมครับตอนนี้
ก็ตอนนี้
อยากทำอะไรใหม่ไหม
ยังยังดูก่อน อยู่ไปสักพักก่อน
อ๋อโอเคนี่ก็ดูมีความสุขดีนะครับ
<laughs> ชอบอะบ้านมันโล่งๆดีอะไรเงี้ย
แล้วผม ครับ
แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่า ป้านิด รู้จัก Vivo Home ได้ไงทำไมถึงใช้บริการของเรา
ก็พอดีจะสร้างบ้านก็ติดตามเพจเออก็ดูแล้วก็น่าสนใจไง
อ๋อน้องน้ำติดตามเพจอยู่
ใช่แล้วก็เราก็ชอบดูไงตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยชอบดู
อ๋อก็เลยได้ออกมาบ้านประมาณนี้
เออก็ได้มาชอบแบบ
แล้ว
บ้านชั้นเดียว
อ๋อครับ แล้วตัวบ้านเนี่ย หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยออกมาเนี่ย เหมือนอย่างที่คิดไว้ไหมครับ
เหมือนเหมือนแล้วก็ถูกใจตรงที่ว่ามันเหมือนดูไม่มีอะไรคนดูนอกเนี่ยโอ้โหบ้านหลังนี้กว้างขวางนะแต่พอเข้ามามันจะเป็นสัดส่วนดี
อ่าฮะครับ
เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกมันก็จะไม่เกี่ยวกัน
อ๋อครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือชอบมากห้องเก็บของ
อ๋อ
เลยทำให้บ้านเราเนี่ยข้างในบ้านเนี่ยโล่งข้างหลังก็มีห้องเก็บของมีครัว
ครับ
ก็เลยสะดวกสบายตรงนี้ดูแล้วมัน ธรรมดาเมื่อก่อนบ้านหลังเก่ามันจะของเยอะขึ้นมานี่ก็ของเต็มไปหมดแล้วอย่างนี้ดูมันโล่งดีไงก็เลยชอบ
ครับเข้าใจฮะ ครับ ใช่ผมเห็นตอนแรกของมันเยอะ
ใช่ก็เลยมีแนวโน้มอยากให้ทำห้องเก็บของให้
เราก็ทำห้องเก็บของ ครับทำห้องเก็บของอยู่ข้างหลังเป็นห้องเดี๋ยวจะได้ดูกันว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ใช่
โอเควันวันนี้เดี๋ยวเราขอรบกวนป้านิดนะครับขอถ่ายทั้งหมด
เดี๋ยว ได้ได้ได้เลยตามสบายเลย
โอเคขอบคุณมากครับป้านิดขอบคุณครับ
จ้า
ไปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในบ้านว่ามีอะไรกันบ้าง ต่อไปนี่คือห้องนั่งเล่นนะครับประกอบไปด้วยสองโซนก็คือจะเป็นโซนที่เอาไว้รับแขกแล้วก็นั่งพักผ่อนของเจ้าของบ้านดูทีวีตรงนี้ก็เป็นแพนทรีเล็กๆนะครับที่เอาไว้วางพวกตู้ไมโครเวฟที่ต้มน้ำร้อนแล้วก็พวกเตาปิ้งขนมปังวางแก้วถ้วยชามต่างๆนะครับแล้วก็เป็นตู้เก็บของ เออนี่ก็ก็เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่ตรงด้านนี้เดี๋ยวเราลองย้อนกลับมาดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือที่บอกไปเป็น ห้องนั่งเล่น มุมพักผ่อนของเจ้าของบ้าน ทุกคนในบ้านนะครับสามคนก็จะมาอยู่ตรงนี้ โทนของสี รวมๆเนี่ยจะเป็นโทนโทนอุ่น ไม้ไม้มินิมอลนะครับรายละเอียดของบ้านเนี่ยแสดงถึงความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาชอบซีรีส์เกาหลีนะครับก็ออกมาเป็นสไตล์เนี้ยต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูห้องต่อไปกัน ห้องที่ขาดไม่ได้ในบ้านก็คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำในแต่ละห้องนะครับ มันจะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ห้องน้ำห้องนี้มันเป็นสไตล์ที่ต่อจากห้องครัวให้มัน match กันนะครับก็จะเป็นสีขาวโทนไม้ นะครับพอออกมาเสร็จปุ๊บตรงนี้จะเป็นโซนที่เจ้าของบ้านเนี่ยใช้ซักล้างตรงนี้เป็นตู้เสื้อไอเครื่องซักผ้าไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าเครื่องซักผ้านะครับส่วนโซนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโซนต่างระดับนะครับเราจะเดินลงมาหนึ่งขั้นนะครับ เป็นห้องครัวที่ใช้งานแบบจริงจังตรงนี้รับแขกได้เยอะนะครับก็จะมีสามารถใส่โต๊ะได้แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ที่เป็นทำครัวจริงจังมี hood มีสีสันที่ค่อนข้างที่จะสะอาด clean นะครับแล้วอันนี้ประตูก็เปิดออกไปเป็นโซนที่เอาไว้ตากผ้าหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปห้องต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขา request มามากเลยว่า เราต้อง มีห้องนี้ก็คือห้องเก็บของค่อนข้างที่จะเรียวนิดนึงนะครับห้องเก็บของนี่ เป็นไงครับมันเก็บของได้จริงสัมภาระจริงๆเนี่ยของเจ้าของบ้านของเก่าที่เราทุบบ้านเดิมมาเนี่ยก็จะมาอยู่ในนี้หมดเลยซึ่งเจ้าของบ้านเขาก็มีความที่จะหวงของนิดนึง เป็นคนที่รักของก็จะเอามาตรงนี้ ไว้ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างนะครับ มีพัดลม เราจะมา ดึงกล่องพลาสติกอันนี้เอาออกมาดูอุปกรณ์นู่นนี่นั่นก็ง่ายไปหมดเพราะว่าเราจัดให้มันเป็นแนวตั้ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโซนต่อไป โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น corridor ที่เอาไว้เดินทะลุไปด้านหลังของบ้านอีกอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามกับครัว ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเราออกไป maintenance พวก ปั๊มน้ำแทงน้ำ แล้วก็ท่อประปาจะอยู่ฝั่งนี้หมดอันนี้เราไม่ต้องดูเนาะเพราะว่าด้านหลังมันมันเปิดออกไปยากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนของเจ้าของบ้านกันว่า เขา มีสไตล์อะไรบ้างนะครับสามห้อง ต่อไปจะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านนะครับห้องนี้จะเป็นห้องที่คุณแม่หรือว่าป้านิดเนี่ยอยู่นะครับจะเป็นห้องตรงกลางเลยตรงนี้เสียงรบกวนน้อยมาก นี่ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นสีสันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มีสีที่เป็นสีเขียวสีเขียวเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น walk-in closet นะครับห้อง walk-in closet เนี่ยตรงเนี้ยเราจะเชื่อมได้ทั้งสองห้องนะครับเราเชื่อมได้ทั้งสองห้องทั้งห้องของ น้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำนะครับอันนี้ห้องน้องน้ำโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดจากหน้าห้องของห้องน้องน้ำกันว่าเปิดมาแล้วจะมาเจอกันยังไงตรงนี้โอเคครับ นี่ก็คือห้องของน้องน้ำนะครับเป็นห้องผู้หญิงมี built-in ที่เป็นลักษณะไม้แท้เพื่อไว้ทำงานหรือวางของตอนนี้ยังไม่ค่อยมีของเพราะว่าเพิ่งเข้าย้ายมาอยู่ได้แค่เดือนเดียว แล้วเรามาดูกันว่า เราเชื่อม ห้องเนี่ยที่เป็นห้อง walk-in closet ระหว่างห้องป้านิดกับห้องน้องน้ำยังไงนี่ครับอย่างนี้ ดู ห้องมันเชื่อมกัน ตรงนี้เราสามารถใช้ร่วมกันได้ ถือว่าเป็นการใช้เนื้อที่ที่คุ้มค่าและประหยัด เรามาดูห้องน้ำห้องต่อไป ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องสไตล์แบบโมเดิร์นนิดนึงนะครับทำผนังเป็นสีดำแล้วก็สีขาวตัดกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ หลังจากที่เราออกจากห้องน้องน้ำมานะครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นของห้องเจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งคือห้องน้องนัทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นห้องของน้องนัทนะครับห้องน้องนัทนี่ก็จะเป็นสีโทนเย็นทั้งหมดเลยครับทั้งพื้นที่เป็นลายไม้เมืองหนาวแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าสีขาวเตียงสีขาวห้องนอนสีครามอมฟ้าฟ้านิดๆนะครับห้องนี้เป็นห้องชายโสดนะครับก็ต้องประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเป็นห้องน้ำแยกเลยครับเป็นห้องน้ำเดี่ยว จากที่ได้ดูรายละเอียดของบ้านมาทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นว่าสไตล์ในแต่ละห้องในแต่ละมุมจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองอยากได้ห้องเป็นสไตล์ใครสไตล์มันในการออกแบบของ Vivo Home เนี่ยเราก็จะใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในการออกแบบเราจะให้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยคิดเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวทางบริษัท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นงานออกแบบของทางบริษัทเราเนี่ยทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยมีบ้านที่เป็นของตัวเองจริงๆมีห้องมีมุมที่เป็นของตัวเองจริงๆทำให้บ้านที่อยู่เนี่ยไม่น่าเบื่อเพราะบ้านมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับที่ให้เรามาถ่ายบ้านสวยๆหลังนี้ส่วนคลิปต่อไปนะครับเราจะไป ดูบ้านที่ไหนบ้านแบบไหนสไตล์ไหนยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามันมีก็กดด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ